สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศตลาดนัดเมืองทอง หรือตลาดนัดเสาร์อาทิตย์คอสโมบาซ่านะครับทุกคน ซึ่งตลาดนัดแห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี้ยไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ปัจจุบันเนี้ย ใหญ่แล้วนะดูดิ ยาวมาถึงนี่แล้ว อันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศด้านบนให้ชมก่อนนะ ตรงนี้เป็นโซนของอาหารนะทุกคนเป็นสตรีทฟู้ด สตรีทฟู้ดส่วนใหญ่เลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยโซนนี้มันไม่มีนะทุกคนมันเพิ่งจะมีเนี่ย หรือว่าเขามีนานแล้วผมไม่ได้อัปเดตไม่รู้นะครับ แต่ก็ถือว่าตลาดนัดใหญ่มาก สินค้าหลากหลายเยอะด้วยนะโหมีผักต้มด้วย ของชอบผมเลยอะ เนี่ยฮะ โอ้ย ถ้าคุณแฟนมาด้วยก็คงจะดีนะ เราไปคนเดียวเนี่ยสิ เสียดายจัง ตอนนี้เยอะมากเลยนะร้านค้านะครับดูด้านหน้าของเราโซนยาวมาก อันนี้คือโซนสตรีทนะครับทุกคนเดี๋ยวเราพาไปชมโซนทั่วๆไปบ้างนะ ตรงนี้เรายังไม่ได้เดินไป ตรงที่เขาจัดประจำเลยนะทุกคน ตรงนี้แค่โซนนอกเท่านั้นนะยังไม่ได้เดินโซนในเลยนะทุกคน ใหญ่มากเลยอะเมื่อก่อนไม่มีขนาดนี้เลยนะเมื่อก่อนอะ แต่ก็ถือว่าคึกคักดีนะครับ ชอบครับ รองเท้า ผมเป็นอะไรที่เหมือนเป็นคนโรคจิตนะเห็นรองเท้าไม่ได้ชอบนะครับ เป็นคนชอบรองเท้ามากอะไม่รู้เป็นอะไร ไปไหนก็คือเห็นรองเท้าคือต้องมองนะ แต่อย่าซื้อแล้วกันนะ อันนี้คือโซนที่เขาเปิดใหม่นะ แต่เมื่อก่อนเนี้ยเคยเดินอยู่นะครับเขามีศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ตอนนี้เขาเหลือแค่เสาร์อาทิตย์แล้ว
ไม่ใช่แค่เอาพอดีฝั่งนู้นมันแพงก็เลย
กางเกงมือสองนะครับอันนี้คือกางเกงมือสองเกงทำงานเกงสแลกทั่วๆไปนะ ผมลืมแจ้งเวลานะครับทุกคนเวลาตลาดที่เนี่ยนะครับเขาเปิดท้ายวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เวลาเปิดปิดเนี่ยก็คือ 9 โมงถึง 3 ทุ่ม ใครมีเวลาหรือว่าผ่านมาบริเวณนี้นะก็ เข้ามาได้นะทุกคน แถวเมืองทองนี่มีแต่ร้านเซลล์นะ จริงๆผม มาเดินบ่อยนะเมื่อก่อนอะแถวเมืองทองเนี่ย ก็มาเดินโซนบริเวณตลาดนัดนี่แหละแต่ว่าโซนนี้เขาเพิ่งจะจัดนะเรายังไม่เคยมาเดินนะครับ ส่วนมากเราจะเดินอีกโซนหนึ่งโซนที่เขาอยู่ตรงคอสโมตรงด้านหลังคอสโมเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะ วันที่เรามาเก็บบรรยากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวมากเลยทุกคน นี่ขนาดเดินอยู่ในร่มนะทุกคนเห็นไหมถ้าผมแพนกล้องมาหาตัวเองนี่ทุกคนตกใจแน่เลย <laughs> เหงื่อแตกเต็มหมดแล้วตอนเนี้ย นี่นะครับโซนที่เขาจัดประจำอยู่นี่เลยนะทุกคนด้านหน้าเราเนี่ย นะครับเป็นโซนเก่าแก่โซนดั้งเดิมเลยนะครับ โซนเก่าแก่โซนดั้งเดิมที่เขาจัด นี่นะครับ คือที่บอกนะครับก็คือโซนเก่าแก่ เป็นโซนดั้งเดิมที่จัดมานานแล้วนะตรงนี้นะครับ เนี่ยโซนที่ผมมาเดินบ่อยๆเมื่อก่อนนะ คือโซนนี้แหละมีแค่นี้นะครับแต่ตอนเนี้ย เขาจัดเพิ่มขึ้นนะ นู่นน่ะยาวไปถึงนู่นเลย แล้วก็ฝั่งนู่นอีกนะฝั่งขวามือของท่านผู้ชมนะ รองเท้า อีกแล้วเจอรองเท้าอีกแล้ว แต่ร้านนี้ไม่ติดราคา จริงๆมันก็เป็นกลยุทธ์ในการค้าขายของเขาเนาะ ร้านบางร้านติดร้านบางร้านก็ไม่ได้ติด ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกคนนะครับในการเลือกซื้อเนาะ ว่ากันไม่ได้นะครับ เข็มขัดนะครับเยอะมาก โซนด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับก็คือวัดสันร้านขายยา แล้วก็ด้านหลังของคอสโมที่จะไปคอสโมที่เราเข้าไปชมบรรยากาศในคลิปที่แล้วนะ รองเท้าอีกแล้ว เจอรองเท้าไม่ได้เลย เจอรองเท้าไม่ได้เลยเรานี่ แต่ถ้าซื้อไปแล้วจะเอา กลับคนเดียวหนักอีกแฟนไม่มาช่วยหิ้วเลยอ่ะ แต่น่าจะไม่มีไซส์เราดูแล้ว พอไซส์เราหายาก ไซส์เราเป็นไซส์ใหญ่อ่ะ อันนี้ก็คือข้อดีของผมนะ หารองเท้ายาก มันก็ทำให้เราซื้อยากด้วย <laughs> นะครับอันนี้คือข้อดีนะทุกคนไซส์ใหญ่หายาก ถึงเราจะมีกิเลสอยากซื้อนะครับแต่เราก็ซื้อไม่ได้เพราะหาไซส์ไม่ได้ ด้านหน้านี้ก็คือคอนโดเมืองทองที่อยู่มาตั้งแต่ยุคดั้งเดิมนู่นนานมาหลายปีแล้วนะ ใครสนใจหรือว่าจะมาหาที่ทำงานแถวๆนี้นะครับก็ อันนี้ก็คือทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกของทุกท่านนะครับ อันนี้แนะนำให้เฉยๆนะไปแล้วนะครับไปดูที่อื่นต่อ ดูสินะ ตลาดใหญ่มากเลยอ่ะ เปิดท้ายเสาร์อาทิตย์นะ นี่แค่เสาร์อาทิตย์นะ เมื่อก่อนมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกคน3วันเลย ตอนนี้เขาเน้นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เปิดขยายเวลามาถึง3 ทุ่มเมื่อก่อนเขาน่าจะมีถึงประมาณเที่ยงอ่ะทุกคน เที่ยงของทุกวันที่เขาเปิดตลาดเปิดท้ายนะ ถุงเท้าก็อยากได้นะ ถุงเท้าเก่าหมดแล้วของผมอ่ะ อันนี้คือร้านวัตสัน วัตสันของคอสโมนะครับ วัตสัน วัตสัน ร้านค้าเยอะขึ้นทุกคน แต่ก็ชอบนะ ผมชอบนะ สำหรับโซนร้านค้าที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมชอบนะครับ เพราะว่ามัน ผมชอบเดินตลาดแบบนี้อยู่แล้วอะนะครับ ถึงมันจะร้อนแต่มันก็มีเสน่ห์ของมันอะ ไม่เหมือนการที่เราไปเดิน ในห้างอะมันคนละ feel กันเลย ความแตกต่างอะมันมีอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าการเดินตลาดแบบนี้ มันสามารถที่จะได้ feel บรรยากาศของ บ้านๆนะครับ อยากให้มีบรรยากาศอย่างเงี้ยเยอะๆแต่มันก็เยอะแล้วแหละในปัจจุบันนะ ผมคิดว่าตลาดแบบนี้เยอะนะครับ แต่เขาจะจัดเป็นแบบเหมือนงานเทศกาลอะประมาณนี้นะ เห็นเยอะแล้วแหละนะครับ เขาจัดเป็นเทศกาลขึ้นมา
ต่อตัวผู้
หมดแล้วครับทุกคนพาชมครบทุกโซนแล้วนะครับสำหรับตลาดเปิดท้ายเสาร์อาทิตย์ของคอสโมบาซ่านะ สำหรับวันเวลาที่เปิดทำการของตลาดเปิดท้ายแห่งนี้นะครับ ก็จะมีทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปถึง 3 ทุ่ม ของเสาร์อาทิตย์นะครับ นู่นนะครับเห็นไหมครับโซน ที่เขาเปิดขยายไปนะครับ มันยาวไปถึงนู่นเลยอะ เมื่อก่อนโซนล่างตรงนี้ไม่มีนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตปิดท้ายคลิปไว้ตรงนี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมเลย 1 ไลค์ 1 แชร์ และ 1 การติดตามของทุกๆท่านนะครับ เป็นกำลังใจอย่างยิ่งและมหาศาลสำหรับผมเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ